สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะผ่านช่องทางใดก็ตามนะคะ ของสำนักข่าว INN ค่ะ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันนะคะลงพื้นที่ดิฉันณัฐลักษณ์ชัยคีรีนะคะ ผู้สื่อข่าว INN ค่ะ ลงพื้นที่มาที่ถนนศรีนครินทร์ค่ะ บริเวณ ห้างสรรพสินค้านะคะซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะมีผู้คนนะคะ จำนวนมากนะคะ มาแวะเวียนขึ้นรถนะคะ แล้วก็จับจ่ายซื้อของนะคะที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนนะคะ รวมไปถึงมา เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายรถนะคะ ขึ้นรถโดยสารนะคะ ก็มาขึ้นที่นี่เหมือนกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะที่พาคุณผู้ชมนะคะ ลงพื้นที่มาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาสอบถามค่ะ สอบถามประชาชนค่ะ ว่าเมื่อเช้านี้นะคะทาง สภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะ หรือสมช.เนี่ยได้มีมตินะคะ ให้มีการ เลื่อนพรกฉุกเฉินออกไปอีก1เดือนนะคะ หรือเพิ่มระยะเวลาของการคงพรกฉุกเฉินไว้อีก1เดือนนะคะ ซึ่งจะไปสิ้นสุดนะคะก็คือสิ้นเดือนมิถุนายนนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็พาคุณผู้ชมนะคะ ลงพื้นที่มาสอบถามความคิดเห็นประชาชนค่ะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างค่ะ และต้องการที่จะเสนอแนะอย่างไรไปยังสบคนะคะ ซึ่งทางสมช.เองนะคะ ก็จะส่งเรื่องมติที่ประชุมในวันนี้นะคะ ไปยังศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบคนะคะ ว่าจะดำเนินการอย่างไรนะคะ โดยศูนย์สบคก็มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นผู้อำนวยการศูนย์ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ เราไปรับฟังลงพื้นที่ไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น ถนนศรีนครินทร์นะคะ บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าซีคอนนะคะ ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามค่ะ ฝั่งตรงข้ามนี้นะคะ ก็จะมีจุดขึ้นรถนะคะ จุดบริการรถตรงนี้นะคะ แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารนะคะ ร้านต่างๆนะคะ อยู่บริเวณนี้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป สอบถามข้อมูลกันนะคะ ว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการ เพิ่มนะคะ วันในการ ใช้พรกฉุกเฉินออกไปอีก1เดือนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะคุณลุงคะ ขอสอบถามหน่อยค่ะ ขอสอบถามหน่อยค่ะพอดีเป็นผู้สื่อข่าวจาก INN นะคะ เกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนะคะ ที่เขาจะเพิ่มระยะเวลาไปอีก1 เดือนนะคะ
อ๋อ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างอะคะ
ก็แล้วดูตัวเลขมันเหมาะสมหรือเปล่าดูอย่างเงี้ยนะไอ้ที่เขาเรียกอะไรอะ
ตัวเลขผู้ป่วยอะคะ
เออเขาเรียกเขาป่วยรักษาเสร็จอะไรเงี้ย ดูสถิติอะนะ
ค่ะ
อืม
แล้วเขาจะเพิ่มระยะเวลาออกไปอีก1เดือนนี้เรา
โอ้
รู้สึกว่าจะได้รับผลกระทบอะไรไหมคะ
กระทบนี่ครับกระทบเลยค้าขายอะไรพวกนี้ ชีวิตเปลี่ยนเลย
ค่ะ
ทุกอย่างเปลี่ยนเด็กเด็กไม่เรียนค้าขายไม่ดี อย่าไปยกเลิกเลยให้มันเปิด ไปเลย
อยากให้ยกเลิกใช่ไหมคะ
ไอ้ไม่อยากให้เปิดไม่ต้องอยากยกเลิกอ่ะ
อ๋อพรกฉุกเฉินก็คืออยากให้มีอยู่
ไม่อยาก อยากให้ ไม่อยากให้มีไม่อยากให้มี
ก็คืออยากให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน
เออยกเลิกยกเลิกอ่ะใช่ใช่ให้มันเป็นปกติอ่ะ
ให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ
เออใช่ใช่ใช่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มระยะเวลาไปอีก1เดือนเนี่ย
โอ้ไม่เห็นด้วยนะ
ไม่เห็นด้วย
ครับ ไม่เห็นด้วย
อยากฝากอะไรไปถึงสบคบ้างคะที่เขาจะต้องตัดสินนี้ว่าจะเพิ่มหรือจะไม่เพิ่ม
อ๋อ ก็ไม่ต้องเพิ่มพรกหรอกก็ยังไงอ่ะมันก็ต้องใช้ชีวิตให้มันปกติอ่ะ เศรษฐกิจมันก็ได้ประคองอยู่ได้ด้วยอันนี้มันเกตหดหายเงิน5,000อะไรก็ไม่ได้กัน
ค่ะ
คนอยู่มันได้ก็ได้ไปคนไม่ได้เป็นภาระเป็นศัตรูของนั่นไปอีก อย่างเงี้ย คนไม่ได้ก็โอ้โหแล้วจะทำยังไงได้อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วไปบอกว่าไปต่อออมสินไปนู่นไปนี่ก็ไม่ได้อีก ให้เขาไปเรียกร้องที่ไหนอีกอ่ะ เออ รวยจุกจงกระจาย เออ ฝากบอกด้วย เออ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะคุณลุงคนนี้นะคะ ขายหมูนะคะหมูทอดอยู่บริเวณตรงข้ามซีคอนนะคะ ก็ได้สอบถามนะคะได้สอบถามไปนะคะก็ได้บอกว่า อยากให้ ยกเลิกพรกฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ไม่ควรมีพรกฉุกเฉินเลยนะคะรวมถึงการเยียวยาต่างๆเนี่ยก็ล่าช้านะคะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามเพิ่มเติมอีก สักหนึ่งคนค่ะ สวัสดีค่ะขอสอบถามหน่อยค่ะ ค่ะเป็นผู้สื่อข่าวจาก INN นะคะจะขอสอบถามหน่อยค่ะว่า จากพรกที่ออกมาเนี่ยได้รับผลกระทบอะไรบ้างอะคะ
ผมก็ไม่ค่อยได้มาเนี่ย
ได้รับผลกระทบเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยไปแล้วก็ผมไม่ใช่คนไทย
อ๋อ ไม่แล้วในตัวของคุณพี่เองที่เป็นต่างด้าวเราเป็นยังไงบ้างคะได้รับผลกระทบอะไรเยอะไหม หรือเป็นเจ้าของร้านไหมคะหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ โอเคค่ะขอบ
ค่าห้อง
โอเคขอบคุณมากค่ะ โทษนะคะขอถามข้อมูลหน่อยค่ะ จะขอสอบถามว่าตั้งแต่มีพรกฉุกเฉินมาเนี่ยได้รับผลกระทบอะไรบ้างอะค่ะ
ผลกระทบอะไรไปตลาดไม่ได้อะพี่
รบกวนเข้ามา
ไปตลาดไม่ได้
ค่ะ ทำไมไปตลาดไม่ได้คะ
ปกติไปประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง แล้วทีนี้มันต้องเปลี่ยนเวลาไปตอนเช้าแล้วคนมันเยอะมากแล้วมันแย่งกันอะไรประมาณเนี้ยซื้อของอะไรก็หมด
แล้วตอนนี้เนี่ยเขาจะยืดพรกฉุกเฉินออกไปอีก1 เดือนนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
มีค่ะ
นี่นะคะเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยว หน้าเซเว่นนะคะอยู่ตรงข้ามซีคอนนะคะก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะ ค่ะ
อีกเขา
เขาจะยืดออกไปอีก1 เดือนนะคะเราคิดเห็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ <laughs> ก็แล้วแต่เขาอ่ะพี่ ถ้ายืดมันก็ดีแล้วมั้ง
เราอยากให้ยืดไหม หรือว่าอยากให้กลับมาเป็นปกติ
ก็ อยากให้กลับมาเป็นปกติมากกว่า ค่ะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับทางนี้
ใช่ค่ะ
อยากฝากอะไรไหมคะอยากฝากบอกอะไรไปถึงสบคไหมคะ
โอ้ไม่มีค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวนะคะที่อยู่บริเวณหน้าเซเว่นนะคะอยู่ตรงข้ามนะคะห้างสรรพสินค้าซีคอนศรีนครินทร์นะคะตรงนี้ก็ เขาก็บอกนะคะว่า ไม่อยากให้ยืดพรกนะคะแต่อยากให้ยกเลิกมากกว่านะคะเพราะว่ามันมีผลกระทบกับตัวเขาเองนะคะในการใช้ชีวิตอย่างการไป ซื้อ ของมาทำอาหารให้กับลูกค้านะคะก็ต้องเปลี่ยนเวลาในการจับจ่าย ซื้อของค่ะ โทษนะคะขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะเป็นผู้สื่อข่าวจาก INN นะคะจะขอสอบถามเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนะคะว่าได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ได้รับผลเยอะเลยค่ะ ลูกค้าก็ไม่มีเดิน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ห้างเขาก็ปิดลูกค้าไม่มีเดิน ลูกค้าก็ไม่มีเลย เปิดไปก็เปิดไปอย่างนั้นอะ ไม่มี
แต่พี่ก็เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
ก็มาเปิดนะคะ วันเว้นวันมันเงียบอะเปิดก็เงียบ ก็เลยแบบ เปิดเปิดปิดปิดอะค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะยืดพรกฉุกเฉินออกไปอีก1 เดือนนะคะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
โอ้ ก็แย่เลยอะค่ะ <laughs> ยื่นเวลาด้วยเหรอคะหรือว่าทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะยืดไปจะสิ้นสุดมิถุนาค่ะสิ้นเดือนมิถุนาเลย
โอ้
ก็คือยังใช้พรกต่อไป
ถึงกี่ทุ่มอะคะ
เคอร์ฟิวยังเหมือนเดิมค่ะรอปลดล็อกแต่ว่าตัวพรกเองเนี่ย ตัวอื่นๆนะคะยังคงอยู่ ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนา
ก็ต้องทำตามกฎเขาอะค่ะพี่ เนาะ
แล้วเรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็ถามว่ามันก็ดีดีเขายืดเวลาออกไปไงพรกฉุกเฉินก็ยังดีมันไม่มีแบบว่า อะไรวุ่นวายเยอะไปกว่านี้ไงค่ะพี่ ก็
แล้วอยากให้ยกเลิกไหมหรือว่า
ต้องถามยายคุณยายคุณยายอยากยกเลิกพรกฉุกเฉินไหม คุณยายอยากยกเลิกพรกฉุกเฉินไหม น้องเขามาสัมภาษณ์ <laughs> มันก็อยากอยู่นะแต่ก็คือแบบ
แต่ก็คือ
ถ้ายกเลิกไปแล้วโรคมันระบาดอีกอย่างเงี้ยเรายิ่งจะลำบากไปกว่านี้ไงคะพี่
อืม อืม แต่ก็พร้อมที่จะทำตามรัฐบาลใช่ไหม่
ใช ค่ะพร้อมทำตามรัฐบาลเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เสียงสะท้อนจากผู้ค้านะคะที่อยู่บริเวณตรงข้ามนะคะห้างสรรพสินค้าซีคอนค่ะซึ่งผู้ค้านะคะก็ได้บอกว่าถ้ายกเลิกไปก็ดีแต่ถ้าเกิดว่ามีการเลื่อนออกไปนะคะก็โอเคค่ะแต่เพียงแต่ว่า อยากให้ มีมาตรการที่ดีกว่านี้ค่ะ
คุณนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
นะครับ
เป็นผู้สื่อข่าวจาก INN นะคะจะขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนะคะว่าได้รับผลกระทบยังไงบ้างค่ะ
ก็ ช่วงนี้ก็ค้าขายไม่ได้ครับ
ค่ะ ขายยาก
ขายยากครับไม่ค่อยมีคนออก
แล้วตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเพิ่มระยะเวลาของพรกออกไปอีก1 เดือนนะคะ เรามีความเห็นยังไงบ้างคะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ยังไงบ้าง
ก็อันนี้เราก็ พูดไม่ได้นะครับคือมันอยู่ที่ผู้ใหญ่เขา ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาอยากเห็นความคิดเห็นประชาชนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนำไปตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะเราอยาก จะบอกอะไรเขาบ้างไหมคะ
ก็ไม่รู้จะบอกไงครับ
แต่ก็อยากให้ยกเลิกพรกไหม
ครับผม
อยากให้ยกเลิกพรก
ครับผมก็ค้าขายไม่ได้เลยครับ
ถึงจะเลื่อนออกไปแล้วก็พร้อมรับมือใช่ไหมคะ
ครับผมก็ต้องทำใจครับ <laughs>
โอเคค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ขายอะไรอยู่ อ๋อขายหมูทอดอันนี้ก็เป็นร้านขายหมูทอดของคุณน้าเขานะคะอยู่ตรงข้ามซีคอนนะคะใต้สะพานลอยก็สามารถมาอุดหนุนกันได้ค่ะซึ่งคุณน้าก็บอกว่าขอให้ ยกเลิกไปดีกว่านะคะถึงแม้จะเลื่อนออกไปก็แต่ก็ยินดีนะคะที่จะ ทำตามมาตรการของรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะ เกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนะคะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้าง มีได้รับผลกระทบยังไงบ้างค่ะ
ก็
บ่มีเงินใช้
ตอบได้เลยค่ะ
มันอ่ะตอบสิขายของไม่ค่อยดี ขายไม่ได้
กระทบทุกอย่างอะ
ทุกอย่าง
ใช่ แล้วจะบอกว่าไงอะ
แต่ตอนนี้เขาจะมีการยืดออกไปอีก1 เดือนนะคะ
ยื่นอะไรอะพรก
ยืดพรกเนี่ยค่ะเขาจะเตรียมเสนอให้สบคค่ะ ที่มีนายกเป็นประธานนะคะ ยืดอนุมัติให้ยืดออกไปอีก1 เดือนนะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ไม่ยื่นเงินเหรอ
ยืดระยะเวลาการมีพรก
ฮะ ยื่น อันนี้ไม่รู้สิก็แล้วแต่เขาอะ มันพูดอะไรไม่ได้อะ
แล้วเรากลัวว่าจะมีผลกระทบไหมคะ ถ้าเกิดว่ายืดระยะเวลาออกไป
มีมันก็มีอยู่แล้วอะครับมีระยะยาวอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ
อยากบอกฝากบอกอะไรเขาไหมคะ ถ้าเกิดว่าเขารับฟังความเห็นของประชาชนนะคะ
รับ ฝากบอกอะไรเหรอไม่รู้จะบอกอะไรมันก็เดือดร้อนกันหมดอะ
อยากให้ยกเลิกไหมหรือว่าการเยียวยายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากให้เยียวยามากกว่าคร
อยากให้เยียวัยามากกว่า
บไปแนวในทางเยียวยามากกว่า นะ
แล้วอยากให้ยกเลิกไหมคะพรก
แล้วก็
หรือว่ายังคงใช้
อยากให้ยกเลิกครับ
แต่เขาขึ้นอยู่ทางนู้นเนาะ
ก็ขึ้นอยู่กับเขาอะมันพรกฉุกเฉิน
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ฟังดูไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปสอบถามพี่วินคนอื่นๆนะคะ มีลูกค้าไม่รู้ค่ะ เอาเบอร์13ขออนุญาตสอบถามนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนะคะ ว่าได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ผลกระทบพรกฉุกเฉิน
ค่ะ
อ๋อก็กระทบเยอะอยู่ครับเพราะว่า ไม่มีเวลาที่จะออกมาวิ่งรถนะครับก็ ขาดรายได้ไปเยอะ ก็ประมาณ 80% นะครับ ที่
ปกตินี่วิ่งรถช่วงเวลาไหนคะตั้งแต่
ก็ตั้งแต่เช้า6 โมงเช้าถึงตี 2ครับ
แต่ว่าตอนนี้นี่คือต้องลดเวลาลง
ใช่ครับใช่ ก็อยากให้ รีบเปิดเหมือนเดิม นะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังเตรียมยื่นให้เสนอเพิ่มเข้าไปอีก1 เดือนนะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างเขาจะเพิ่มระยะเวลาออกไปอีก1 เดือนนะคะ
ก็คิดว่าถ้ามัน ไม่จำเป็นก็คงไม่ต้องเพิ่มครับ
ก็ขึ้นอยู่กับตัวเลข
ครับผม ก็แล้วแต่ ว่ามีผู้ป่วยเยอะหรือว่าน้อยถ้าผู้ป่วยไม่มีแบบนี้ จำนวนแค่ หลักสองหลักอย่างนี้ก็น่าจะเปิดได้แล้วครับ
อยากบอกอะไรกับทางรัฐบาลนะคะ
ก็ คิดว่าก็แล้วแต่ผู้ป่วยนะครับ
การเยียวยาอะไร
เงินเยียวยาก็ ถ้า แจกได้ให้ทุกคนได้ก็แจกให้เขาไป นะครับเพราะว่าทุกคนก็เดือดร้อนด้วยกันทั้งนั้น โอเคครับ
ค่ะอันนี้เป็นพี่วินนะคะพี่วิน วินโลตัสนะคะถนนซีคอนนะคะตรงนี้ก็ ค่ะเดี๋ยวเรามาสอบถามพ่อค้าแม่ค้ากันอีกสัก 2-3 คนนะคะสวัสดีค่ะขอสอบถามหน่อยค่ะ เกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนะคะว่าได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
พูดไม่เป็น พูดไม่เป็น
อ๋อ แล้ว คุณพี่เองเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้างคะแบบถ้าเกิดว่าเขาจะยืดพรกออกไปอีกอะค่ะ
ก็ไม่ใช่เจ้าของไม่รู้
อืม
ขายให้เขาต้องเจ้าของ
ค่ะอ๋อ
ต้องคุยกับเขาเป็นเลย
แล้วพี่เองได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีงานทำเพิ่งมาทำวันนี้วันแรก
ไม่มีงานทำเพิ่งมาทำวันแรกด้วย
จ้ะ ใช่
เพิ่งกลับจากต่างจังหวัดเหรอคะหรือว่า
ก็อยู่ ที่ห้องเนี่ยค่ะไม่ได้ไปบ้าน
อ๋อแต่ว่าเพิ่งได้มารับงานเป็นวันแรก
ใช่
อืม แล้วเจ้าของได้เขาขายดีไหมคะตรงนี้ขายดีไหมหรือว่า
เขาไม่ได้ขายเลยค่ะ
เขาไม่ได้ขายเลย
จ้าเขาเพิ่งมาวันนี้
อืม โอเคขอบคุณมากค่ะ ค่ะเดี๋ยวสอบถามกับคุณพี่นิดนึงนะคะ คุณป้าคะขอสอบถามนิดนึงค่ะ เป็นผู้สื่อข่าวจาก IN นะคะขอสอบถามเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนะคะว่าได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ขายของไม่ได้เลย
พูดเลยค่ะคุณป้า
เออ ได้วันละ500ก็มีจากวันละ3,000
อืม
<laughs> แย่มากเดี๋ยวนี้ก็ยังแย่อยู่นะ
ค่ะ
โดนกันหมดเลยเนี่ย ทั้งแถบเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเขากำลังจะยืดพรกออกไปอีก1 เดือนนะคะ
ตายค่ะ <laughs> ตายขนาดนี้ก็ยังจะแย่แล้ว
ค่ะ
แย่มากเลยเนี่ยขายของ นี่ก็นั่งรอลูกค้ากัน
อยากบอกอะไรกับทางรัฐบาลไหมคะแต่ตอนนี้เขายังไม่อนุมัตินะคะเขาจะเข้าที่ประชุมพรุ่งนี้
<laughs> มันจะบอกยังไง <laughs> แย่ค่ะแย่มากเลยตอนเนี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วอยากให้ยกเลิกไหมคะหรือว่าถ้าเขาเลื่อนไปก็โอเค
ก็ถ้าเลื่อนไปถ้ามีคนก็โอเคนะแต่ถ้าไม่มีคนก็แย่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่านี่เราก็นั่งรอลูกค้ารอ บางที แต่ก่อนมีพลกรมัน4 ทุ่มเนาะ
ค่ะ
4 ทุ่มทุ่มหนึ่งเนี่ยจะไม่มีคนแล้วนะ
อืม
เนี่ยถนนน่ะโล่งมากเลยอะแม่ค้าก็ต้องเก็บทำของเหลือเหลือก็ต้องทิ้ง
อืม อืม
ทิ้งหมดแล้วแล้วเราลงทุนอะลงน้อยก็ไม่ได้อะ
อืม
ถ้าลงเยอะก็เหลือ
อืม
เรากะคนไม่ถูกไง เอ้ย
อยากให้ยกเลิกไหมคะ
ก็อยากให้ยกเลิกกันเนาะแต่ถ้ายกเลิกมันก็ลำบากอีกแหละมันก็อันตรายอะเนาะ มันก็โควิดอยู่มันก็อันตรายก็บอกไม่ถูกก็50-50
แล้วแต่เขาแล้วกัน
แล้วแต่เขาอะ <laughs> แต่เราก็พยายามก็ตามเขาอะถ้าว่าดีนะ เออแต่ว่าช่วงนี้มันก็แย่กันไปหมดทั้งแถบแล้วเนี่ยค่ะ
เราก็ปรับตัว
ก็พยายามปรับตัวว่างั้นเถอะให้มัน <laughs> พยายามปรับตัวค่ะให้มันดีที่สุดอะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ขายดีนะคะ ค่ะนี่ร้าน อาหารนะคะเป็นอาหารอีสานนะคะรวมไปถึงปลาดุกย่างของย่างก็มีนะคะสามารถแวะมาซื้อได้นะคะที่ตรงกันข้ามนะคะซีคอนตรงตลาดนะคะเป็นตลาดเล็กๆนะคะนิดนึง ตรงนี้นะคะค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งนะคะจากผู้ประกอบการนะคะรวมไปถึง วินจักรยานยนต์นะคะที่ได้สะท้อนมาว่า ได้รับผลกระทบจากพรกฉุกเฉินอย่างมากนะคะแต่ถึงแม้จะเลื่อนออกไปนะคะก็พร้อมที่จะปรับตัวและรับมือกับ มาตรการของรัฐที่ออกมาค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะก็ยังอยากให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินอยู่ดีค่ะเพราะว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยทำให้ พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการเองนะคะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากค่ะ ค่ะและที่ทุกคนได้เห็นนะคะก็คือเสียงสะท้อนนะคะจากผู้ประกอบการนะคะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะคะที่อยู่บริเวณหน้าห้างซีคอนศรีนครินทร์นะคะซึ่งบริเวณนี้เนี่ยจากที่ได้สอบถามนะคะก็ เงียบเหงาลงไปเยอะมากนะคะจากที่เคยรายได้วันละ 2-3 พันนะคะก็ลดเหลือ500 บาทนะคะซึ่งน้อยมากๆนะคะ ก็อยากให้ ได้มีความคิดเห็นนะคะสะท้อนมาว่าอยากให้รัฐบาลนะคะยกเลิกพรกฉุกเฉินนะคะแทนที่จะเลื่อนออกไปนะคะแต่ถึงแม้จะเลื่อนออกไปนะคะ ประชาชนก็ยินดีนะคะและก็พร้อมที่จะทำตามค่ะเพื่อรักษานะคะ สถานการณ์เอาไว้ไม่ให้มีโรคแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะซึ่งผลสรุปจะเป็นอย่างไรนะคะรัฐบาลจะออกนโยบายออกมาอย่างไรนะคะสบคจะมีมติ เลื่อนพรกฉุกเฉินออกไปอีก1เดือนหรือไม่นะคะเราก็ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันณัฐลักษณ์ ชาคีรีผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ